หายไปไหนอ่ะ ไม่รู้
ถูกใจใครต่อใคร เพราะเป็นพริกไทยแท้ๆ
เอ๊ะนั่นอาม่าบ้านตรงข้ามนี่
พริกไทยแท้ๆตรามือที่หนึ่งของเด็ดของจานอร่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ภัตตาคารีเหล่านี้นะฮะมีความภูมิใจที่อยากจะนำเสนอ อาหารใหม่ล่าสุด อย่างแรกก็คือออเดิร์ฟร้อนจะมีขนมจีบกุ้ง แล้วก็มีปอเปี๊ยะเป็ดไส้กรอกเหล้าแดง แล้วก็กระเพาะปลาผัดแห้ง ต่อไปนะฮะก็อยากจะนำเสนอ หูฉลามน้ำแดงเนื้อปู น้ำหูฉลามของที่เนี่ยใช้กังป่วยแล้วก็แฮมยูนาน ใช้เวลาตุ๋นเนี่ยเกือบ 6 ชั่วโมงเลยนะฮะรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากๆ แต่วันนี้เราอยากให้ ทานขาห่านที่มาจากโปแลนด์ เนื้อนุ่มขาใหญ่ สูตรของภัตตาคารีเหล่านี้เนี่ยต้มพะโล้เนี่ยจนนิ่ม เราก็จะมาทำเครื่องเทศเนี่ยมาอบในหม้อดินนะฮะเนื้อเนี่ยจะร่อนในปากเลยทีเดียว ต่อไปนี่ฮะก็อยากจะมาแนะนำกุ้งเหล้าจีน ใช้กุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ ๆ ให้เหล้าจีนเนี่ยซึมซาบเข้าไปในเนื้อกุ้งรสชาติเนี่ยจะหวานมากแล้วก็หอมอร่อยเลยนะครับผมผัดผลไม้ผัดห้ารสหรือคนจีนเรียกว่าผัดหมูกล้วยออกเค็มนิดๆเนี่ยรสชาติที่หวานกลมกล่อมมากเลยนะครับผมวันนี้มาทานอาหารฝรั่งนิดนึงนะฮะแต่ว่าออกจะเป็นสไตล์จีนๆก็คือปลาไซมอนที่เรานำเข้าเนี่ยจากประเทศนอร์เวย์ในการหมักแล้วก็ไปทอดมาราดด้วยพริกไทยดำเนี่ยที่ทำแบบสไตล์จีนเนี่ยรสชาติออกมาเนี่ยหอมกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำบะหมี่ลูกชิ้นกุ้งเป่าฮื้อแผ่น อันนี้นะฮะเราใช้บะหมี่ไก่กับลูกชิ้นกุ้งเนี่ยที่เราทำเองเรามาราดในบะหมี่ลูกชิ้นกุ้ง วันนี้เราใช้ผักเต้าเหมียวบะหมี่กุ้งเนี่ยลูกชิ้นกุ้งเป่าฮื้อแผ่นเนี่ยรสชาติจะกลมกล่อมขนาดไหนนะครับนะฮะต่อไปเนี่ยเราก็อยากจะแนะนำน้ำซุปไก่เนี่ยมาจากฟาร์มตุ๋นแล้วเนี่ยเนื้อนุ่มเนี่ยใช้ตะเกียบคีบขึ้นมาได้ มาตุ๋นกับโสมยาจีนเนี่ยที่เรานำเข้าจากเกาหลีเนี่ยหวยซัวเกาขี้อะไรหลายอย่างเพื่อตุ๋นเนี่ยให้น้ำรสชาติของน้ำซุปตัวไก่ตุ๋นโสมเนี่ยจะรสชาติเนี่ยหวานแล้วก็หอมโสมเนี่ยขนาดไหน วันนี้เราก็มาอยากมาทานแปะก๊วยนะฮะสาคูร้อนน้ำขิง เพื่อบำรุงสมองสาคูเนี่ยที่ทานไปแล้วกับน้ำขิงเนี่ยทานแล้วชื่นใจมากเลยนะครับผม ทางภัตตาคารีเหล่านี้เนี่ยได้คัดสรรขึ้นมาเนี่ยเป็นพิเศษโดยตรงเนี่ยให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ครอบครัวในราคาพิเศษเพียง 2,999 บาท อยากให้มาลองทานหูฉลามกับขาห่านอบหม้อดิน2อย่างเนี่ยราคาท่านสั่งต่างหากนะฮะก็เลย 2,000 แล้วนะครับ มาลองลิ้มชิมรสดูว่าอาหารชุดใหม่เนี่ยที่ทางภัตตาคารีเหล่านี้นำเสนอเนี่ยจะถูกปากคุณผู้ชมขนาดไหน อยากให้มาลองลิ้มชิมรสดูนะครับ
ง่วนสุนประชันเมนูส้มตำเชฟตีใส่เครื่องส้มตำลงในครกเชฟผูใส่ผงปรุงรสส้มตำไทยพร้อมน้ำแล้วแค่เขย่าเชฟตีตำแหลกครกแหกแน่ครับเชฟผูทำเสร็จแล้วครับอร่อยได้ไม่ง้อครกผงปรุงรสส้มตำไทยและอีกหลากหลายตรามือที่หนึ่ง
กินรีโมก็獵人兩個係咪華人嚟嘅？華人定好人啊？哇，好靚喎，冇咗翼就要飛喎，俾啲掌聲好唔好啊？哇！哇，拉拉扯扯嘅，點解會拉拉扯扯嘅？哇！捉唔到雀就捉到自己人啊！唉，真係慘咯！揾唔揾到啊？自己人喺邊度啊？哇！揾唔到人嘅。Place here, they enjoy Thai performance and we have enjoyed Thai food also. 飯啊，係嘛？唔好啦，啲雀仔應該係中意我多啲係嘛？哇！啲雀仔應該中意我多啲喎，係嘛？最靚啊，所以最華麗呢個舞蹈，所以俾啲掌聲好唔好啊？哇！今晚食飽未啊？未飽啊？未飽有油味。
Committee ของเราค่ะ
ครับ พูดสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
ค่ะ 坤哥啊，今年咧啊，有冇得益啊？泰國穿過嚟呢度咧，你有咩感想同埋感受？
我感受咧，我覺得啲人好熱情，
嗯。
好開心。咁咧就啊，澳門嘅居民咧，佢好多時成日去泰國嘅，咁啊，但係去泰國都係去一個地方兩個地方。咁而家嚟到咁多個地方食嘢咧，佢就話 OK 啊，佢話。
มิสเตอร์ควันนะคะเป็น committee ใหญ่ของที่นี่นะคะ เป็นกรรมการใหญ่ของงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ จริงๆแล้วมิสเตอร์ควันเป็นเจ้าของร้านอาหาร 10 ร้านอาหารที่ในมาเก๊าค่ะค่ะ แต่เข้ามาทำงานเพื่อส่วนรวม แล้วก็ครั้งนี้นะคะมิสเตอร์ควานบอกว่างานมาเก๊าครั้งนี้สำเร็จได้เพราะหนึ่งเรามีคนไทยมีพี่น้องหลาย ๆ ร้านอาหาร มีสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารช่วยเหลือเรานะคะ ดูแลเราแล้วก็ทางนี้นะคะทำให้คนมาเก๊ารู้ว่าประเทศไทยไม่ได้มีแต่กรุงเทพไม่ได้มีภาคกลางเขาถึงวันมางานนี้ถึงว่ามีหลายภาคด้วยเหรอ มีภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ที่คนมาเก๊าไม่เคยไป แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าทุกคนเข้าใจแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมาก มี 77 จังหวัด แล้วคนมาเก๊าก็จะจำไว้ว่าเนี่ยฉันจะเดินทางไปท่องเที่ยวทั้ง 77 จังหวัด นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ多謝晒坤哥多謝晒
好，同埋咧，你話俾佢聽咧，佢哋今次呢個旅遊局啊，擺啲嗰啲書啊，去泰國，有地方我未去過㗎，好多人啊，好多國內人佢都話要去啊。
งานนี้นะคะไม่ใช่ได้แต่มาเก๊าอย่างเดียวนะคะ คนจีนในภาคใต้นะคะ ทั้งจูไห่ทั้งมณฑลกวางตุ้งเข้ามาเที่ยวในงานนี้ด้วย ใช่ มางานนี้โดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นนะคะอาหารไทย วัฒนธรรมไทย ทุกคนรู้จักและเพราะงานนี้นะคะ ได้จากงานนี้เยอะเลย และบางคนเหมือนการท่องเที่ยวนะคะ มาโฆษณากันเรามาประชาสัมพันธ์ทั้งสถานที่ท่องเที่ยว ทุกคนบอกเอ๊ะฉันไม่เคยไปที่นี่นะ ที่ไหนเหรอฉันอยากไปที่ไหนเหรอฉันอยากไป เพราะฉะนั้นงานนี้ประสบผลสำเร็จมาก เพราะอะไรคะ เพราะเรานำอาหารมาก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะ ต้องทานก่อนแล้วค่อยเดินท่องเที่ยว ใช่ไหมคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ขอขอบคุณผู้ประกอบการค่ะ ขอบคุณคุณนิยมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาหารมาเก๊าที่ได้รับความนิยมมากก็คือขนมปังแกงกะหรี่นะครับ เป็นอาหารแบบแมกกานิสหรืออาหารลูกผสมระหว่างจีนกับโปรตุเกสเอาขนมปังอบชิ้นใหญ่ๆนะครับ แกะตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาแกงกะหรี่ไก่แกงกะหรี่เนื้อแกงกะหรี่หมูราดลงไปตรงกลาง อีกร้านหนึ่งที่มีผู้ที่สนใจไปชิมกันมาก ก็คือร้านของอาหารอินเดีย ร้านนี้พ่อครัวชาวอินเดียก็เอาแป้งมาทำนานหรือโรตีแขกอินเดียทำกันสดๆ แล้วก็นาบบนกระทะนะครับ จากนั้นก็เอาแป้งที่สุกแล้วนี่นะครับ มาวางบนกระทะกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วราดแกงกะหรี่เนื้อ แกงกะหรี่หมูข้างบนมาขายดีมาก ชุดหนึ่ง 80 บาทเท่านั้นเองครับ แต่ว่า ร้านอาหารไทยของเราที่ไปเปิด 30 กว่าบูธร้านที่ได้รับความนิยมต่อคิวมากที่สุดขนาดนี้นะครับ ก็คือผัดไทยนะครับ เป็นผัดไทยร้อนๆ ผัดสดๆแม่ได้รับความนิยมจากชาวมาเก๊ามาก ผัดไทยจากร้านเรือนแก้ว ในกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ พาลูกน้องไปเปิดร้านทำผัดไทยขายกันสดๆ ขายดีมากเจ๊การเจ้าของร้านเนี่ยเห็นว่าหิ้วเงินมาเก๊ากลับมาเป็นเงินไทย 1 ล้านบาทกำไรมาเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีอาหารไทยอีกหลายภาค เช่นภาคอีสาน จากมุกดาหารนะครับ ก็มาทำเนื้อทอดหมูทอดนะครับ และหมูสะเต๊ะย่างกันร้อนๆ ชาวมาเก๊านิยมกินกันมาก อีกอย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากคือขนมครกครับ ขนมครกไทยๆนี่แหละครับ ไปตักขายที่มาเก๊ากล่องหนึ่งประมาณ 80 บาทแม่ขายดิบขายดีเหลือเกินนะครับ ชาวมาเก๊าชอบเหลือเกิน แล้วเตา5เตาที่เอาไป ตั้งทำขนมครกนี่ ชาวมาเก๊าเขาซื้อไปหมดแล้วนะครับเขาจะซื้อเตาไปทำขนมครกกินกันเองแล้วนะครับนี่แหละครับเป็นของดีของไทยที่ชาวมาเก๊านิยมกินกันมากทีเดียว อีกอย่างหนึ่งก็คือส้มตำจากแม่กลองนะครับแต่งชุดไทยไปขายกันอร่อยมาก และที่ติดใจชาวมาเก๊ามากที่สุดคือทุเรียนหมอนทองส่งตรงจากจังหวัดชุมพรหลังสวนนะครับมาขายกันสดๆเลยครับ ทุเรียนนี่มาจากที่ไหนครับ
ทางสวนครับผม
เที่ยวนี้เอามากี่ตันครับ
5 ตันแล้วครับ
5 ตันแล้ว
ครับผม
ถึงวันนี้ขายได้กี่ตันแล้วครับ
ประมาณ3 ตันครับ
3 ตันเหลืออีก2 ตันเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยจะหมดไหม
หมดครับ
นะฮะ
ครับแน่นอนครับหมดแน่นอน
แน่นอนนะเราขายกิโลคิดเป็นกิโลหรือว่าเป็นอะไรยังไง
เป็นกิโลครับเป็นกิโล
ตีแล้วราคากิโลละเท่าไหร่
กิโลละถ้าเป็นเงินไทยราคาเฉพาะเนื้อก็ประมาณ1,200ครับ
1,200นะเป็นไงเขาชาวมาเก๊าชอบไหม
ครับ ชอบครับชอบครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ตอนนี้พี่น้องง่อยขึ้นรถเมล์กันปรากฏว่า พี่น้องก็ยืนโหนั่ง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 ไอ้ผู้ชายคนหนึ่งมันเดินขึ้นมากับเมียมันเราก็ไม่รู้ว่าเมียมันนะ โวยวายแม่งคนก็ถลายเข้าไปข้างในหมดแต่พี่น้องก็ยืนห้อยตรงเนี้ยเสานะปรากฏว่า มีคนลงคนหนึ่งไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันก็ เมียมันอยู่ข้างหลังนะมันก็ไม่ได้สนใจเมียมันเราก็ไม่คิดว่ามาด้วยกันมา เรียกอะไรพี่น้องเรียกพี่น้องนั่งนั่งนั่งมันกันคนอื่นมาเลยนะ อีเมียมันเห็นเมียมันทำงานตบกระบาลผัว หัวมันไง หัวที่ตบหัวทิ่มเลยเชื่อไหม
ทำไมอ่ะคนผิด
มันด่าผัวมันว่าอีห่ามึงไม่กูนั่งอ่ะไม่กูนั่งการอีกต่างหากนะ โอ้พี่น้อง มันตบแบบ หัวอย่างนี้เลยนะ
มากเลยอ่ะ
เจตนาให้คนแก่นั่งแล้วมันไม่ผมผัวมันนะกระจุย จุยฟู แล้วผัวมันก็
ม่วนศูนย์ประชันเมนูส้มตำเชฟตีใส่เครื่องส้มตำลงในครกเชฟผูใส่ผงปรุงรสส้มตำไทยพร้อมน้ำแล้วแค่เขย่าเชฟตีตำแหลกครกแหกแน่ครับเชฟผูทำเสร็จแล้วครับอร่อยได้ไม่ง้อครกผงปรุงรสส้มตำไทยและอีกหลากหลายตรามือที่หนึ่ง